เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเพียวนาทีทอง ของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเทศ
ของแท้ของดีส่งฟรีทั่วประเท ศ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้มีเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ในการซื้อของดีมีประสิทธิภาพในราคาสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ เริ่มนับเวลาเลยนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ
โอ้โห เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ กับความพิเศษและความคุ้มค่าในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่เลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะ คือความพิเศษของเพียวนาทีทองที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องกิฟค่ะ
โอ้โห วันนี้โปรโคตรคุ้มค่ะซื้อ 9 แถม
โอ้โห
8 เลยค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
โอ้อยากทราบแล้วว่าซื้อ 9 แถม 8 นะคะ โคตรคุ้มแบบนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 13,510 บาทค่ะ แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ได้ของไปเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกท่านอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าในเซตนี้เนี่ย 2,999 บาท มีเพียวสูตรไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละสูตรกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สำหรับเพียวสูตรแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยค่ะซุปเปอร์เพียวค่ะอยู่ที่ 2 ขวดนะคะซุปเปอร์เพียวค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นตัวที่รวมทั้งในเรื่องของตัววัคซีนและวิตามินนะคะ
โอ้โห
อยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล
รวมผ้สานพลังกันในหนึ่งเดียวเลยค่ะ
ว ใช่เขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงค่ะ แล้วก็ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชนะ
สุดยอดมากๆเลย คือประหยัดมากๆด้วยค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของด้านหน้าของเรากันบ้างค่ะ ก็คือเพียวผงอยู่ที่ 5 ซองนะคะ
โอ้โห
ตัวเพียวผงค่ะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่ารวมสารอาหารนะคะ ที่พืชต้องการทั้งในเรื่องของการบำรุงต้นนะคะบำรุงผลผลิตและช่วยป้องกันเชื้อรานี่เลยค่ะรับไปเลย
นี่เลยค่ะ
5 ซองแบบนี้นะ
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะยังไม่พอค่ะ เพราะว่าบอกแล้ววันนี้มันเป็นโปรโคตรคุ้มค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวเพียวพาวเวอร์ค่ะ 1 ขวดเพียวพาวเวอร์นี่เหมาะมากๆเลยค่ะน้องกิฟและคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายนะคะแล้วก็การดูดซึม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย คือไม่ว่าจะเจอฝนเจอแดดเจออะไรก็แล้วแต่สามารถดูดซึมภายใน1
ใช่
นาทีเลยค่ะ
ไวมากแต่ยังไม่พอค่ะ เพราะว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการควบคุมไข่น้อยไข่แมลงให้ลึก
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยไม่มีโอกาสได้เกิดเลย
ถูกต้องตัดตอนกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
และอีกคุณสมบัติของเขาสำหรับเพียวพาวเวอร์ค่ะ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของน้ำค่ะ ให้เหมาะสมกับการนำไปใช้นะคะได้มากขึ้น
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นน้ำกร่อยน้ำประปาน้ำบาดาลหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถปลูกได้หมดเล่ย
ใช ค่ะ และยังไม่พอค่ะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะอีกหนึ่งชิ้นของเรานั่นก็คือนี่เลยค่ะเพียวกู๊ดพัดนั่นเอง
ค่ะ นี่เลย
เปลี่ยนดินให้มีพลัง
พลัง
แต่ ต้องบอกว่าไม่ใช่ฟังสโลแกนเปลี่ยนดินให้มีพลังแล้วเขาจะช่วยปรับสภาพดินให้กลับมาดีอย่างเดียวนะทั้งนี้เนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการทำให้พืชที่ปลูกค่ะสมบูรณ์โตเร็วยับยั้งเชื้อรานะคะไม่ว่าจะเป็นราแป้งราน้ำค้างราสนิมป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชทำให้พืชที่ปลูกสมบูรณ์แข็งแรงติดผลผลิตโอ้โหสารพัดเลย
ค่ะ โอ้โหสุดยอดไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพียวกู๊ดพัทช่วยได้หมดเลย
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็คือ9ชิ้นหลักๆนะคะแต่
นี่เลยค่ะ ยังไม่หม
ยังไม่หมดเพราะว่าของแถมของเราค่ะนี่เลยค่ะ
ด นี่เลยค่ะเป็นเพียวเอ็กซ์สารอินทรีย์ป้องกันกำจัดแมลงค่ะจำนวน7 ซองเลย
ใช่แล้วค่ะรับไปอีก 7ซองนะคะแล้วก็มีเสื้อยืดแขนยาว
นี่เลย
สวยๆอีก1ตัวไปเลยค่ะ
เอาไปใส่เข้าไร่เข้านาเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะคะสวยมากๆเลยสีสวยสวยค่ะ
โอ้โห สีสวยมากอันนี้ค่ะรับไปเลยค่ะในเซตนี้นะคะซื้อ9แถม8กันไปเลยกับความคุ้มค่าแบบนี้นะจ๊ะ
สุดยอด ค่ะโอ้โหอะไรจะคุ้มค่าขนาดนี้คะ
ใช่ ถูกต้องค่ะและตอนนี้เนี่ยโอ้โหเวลาก็เดินไปเรื่อยๆและที่สำคัญค่ะความพิเศษแบบนี้นะคะมีอยู่แค่เพียง50ชุดเท่านั้นเองนะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โหรีบๆกันหน่อยนะคะรีบๆกันหน่อยคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเราหรือเปล่าคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการซื้อเพียวในชุดนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะก็อยู่ที่ว่าความไวของมือของโทรศัพท์แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ และยังไม่หมดค่ะความพิเศษแบบนี้นอกจากในเรื่องของตัวราคาที่เหลือเพียง 2,999 บาทเท่านั้นเซตนี้ค่ะชุดเดียวนะคะใช้ได้ตั้งแต่เริ่มทำการปลูกนะคะจนถึงทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็ย้อนกลับมาบำรุงกันใหม่ได้ครบเลย
โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย
ถูกต้องค่ะ
ประหยัดมากๆเลยค่ะนอกจากจะช่วยประหยัดในเรื่องของปุ๋ยแล้วยังช่วยเพิ่มผลผลิตได้ด้วย
ค่ะ โอ้โหและที่สำคัญความพิเศษเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะเพราะว่าใช้ได้กับพืชทุกชนิดเล
โอ้โหสุดยอดและตอนนี้เวลาก็เหลือเพียง5นาทีเท่านั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ย โอ้โห ดังนั้นกับความพิเศษในวันนี้ค่ะเพียวนาทีทองแบบนี้อย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานและที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
สินค้ามีคุณภาพส่งตรงจากบริษัทโดยตรงเล
เย้สุดยอดมากๆเลยเพราะว่าเพียวเขาใช้ได้กับพืชทุกชนิดด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ข้าวพืชไร่ไม้ดอกไม้ประดับพืชสวนนาไร่ต่างๆใช้ได้หมดเลยค่ะ
ย ใช่ค่ะ ใช่ ได้หมดเลยแล้วก็บางทีเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมาจัดเซตใหญ่แบบนี้นะคะซื้อ9แถม8แบบนี้อันนี้ต้องขอบอกเลยค่ะเนื่องจากว่ามีลูกค้าของเรามีเกษตรกรค่ะบอกว่าพี่อะซื้อเพียวผงไปแล้วแต่ก็อยากได้ตัวที่มันบำรุงดินด้วยอ่ะมีไหมแล้วก็ช่วงนี้ฝนมันตก
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
มันทำให้เกิดการชะล้างได้เร็วก็กลัวว่าจะมีปัญหาว่าพอฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะถูกชะล้างก็เลยนี่เลยค่ะเป็นต้นกำเนิดว่าทำไมถึงจะต้องจัดเซตของความคุ้มแบบนี้มาให้นั่นเอ
ค่ะ โอ้โหเพียวจัดให้ค่ะวันนี้เพียวจัดให้นะคะไม่ว่าคุณจะต้องการโปรไหนเราจัดให้ได้หมดเลยค่ะ
ง ใช่ เป็นการคืนกำไรและขอย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะว่าราคานี้เนี่ยคุ้มชัวร์
ใช่ เย
นี่เลยกับความพิเศษแบบนี้อย่าตัดสินใจนะอันน้องกิฟจ๋าเราย้ำโปรกันอีกทีหนึ่ง
้ ค่ะโปรโมชั่นนะคะราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 13,510 บาทค่ะ แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้น
ว้าว ถูกชัวร์ชัวร์แบบนี้นะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะเพียวซุปเปอร์เพียว 2 ขวดค่ะ เพียวผง 5 ซองค่ะ เพียวกู๊ดพัท 1 ถุงค่ะ และเพียวพาวเวอร์อีก 1 ขวด
โอ้โห
ยังไม่พอนะคะพี่เชอรี่ค่ะแถมฟรีไปเลยค่ะเพียวเอ็กอีก
ค่ะ
7 ซองค่ะ
โอ้โห
และเสื้อยืดอีก 1 ตัวฟรีๆกันไปเลย
แบบนี้ต้องเรียกได้ว่าถูกชัวร์คุ้มชัวร
สุดยอ
์
ด และเวลาก็เหลือเพียง 3 นาทีเท่านั้นแล้วนะคะ
โอ้โห และที่สำคัญอันนี้ต้องตอกและย้ำกันเลยค่ะน้องกิฟแล้วก็คุณผู้ชมค่ะถ้าไม่ดีจริงนะคะแล้วก็ไม่คุ้มนะคะเราไม่ขายกันอย่างแน่นอนอันนี้ยืนยัน
ค่ะ โอ้โห ยืนยันเลยยืนยันอีกหนึ่งเสียงเลย
และ
เพราะว่ามีเกษตรกรหลายคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ย
ยืนยันจริงๆ
โอ้โห กลับมาซื้อชุดใหญ่กันเยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญก็คือนะคะอันนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราใครใช้ก็ติดใจเยี่ยมมากๆเลยนะคะคุ้มค่ามาก
โอ้โหสุดยอดมากๆคุ้มค่าเพราะว่าเขา1ขวดเนี่ยใช้ได้ 15-25 ไร่กันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
ประหยัดมากๆเลยค่ะ
ดังนั้นอย่าตัดสินใจนานกับโปรโมชั่นความพิเศษแบบนี้ 2,999 บาทกับความคุ้มค่าแบบนี้ค่ะ
นี่เลย โอ้โห ไม่ว่าคุณจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่พืชสวนพืชไร่
ค่ะ
นาข้าวไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ได้หมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้คือต้องตอกและย้ำกันจริงๆกับความพิเศษแบบนี้ท่านหาไม่ได้นะคะไม่
ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าเป็นความพิเศษของรายการเพียวนาทีทองเท่านั้นช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะโทรเข้ามาก่อนนะคะเดี๋ยวหมดโปรพลาดโอกาสแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเราส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางกันด้ว
ใช่ค่ะ โอ้โห สุดยอด
ย
มีจำกัดสายนะคะ เพียงแค่ 50 สายเท่านั้น
แต่เมื่อกี้เนี่ยพอหลังจากที่ปล่อยตัวเพียวนาทีทองออกไปรู้สึกว่าเสียงโทรศัพท์นะคะตรงนี้เนี่ย
โอ้โห กริ้งกลางกริ้งกลางรัวมากเลยค่ะ
รัวๆมากเลยนะ ดีไม่ดีตอนนี้นะคะจาก50ชุดอาจจะเหลืออยู่ประมาณ30ชุดถึงหรือเปล่านะดังนั้นอย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานกับความพิเศษแบบนี้อันนี้ต้องขอบอกเลยค่ะขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าท่านสั่งผลิตภัณฑ์กับเรานะคะตรงนี้เนี่ยได้ของแท้ของดีมีคุณภาพส่งตรงจากบริษัทไปเล
แน่นอนค่ะ confirm เลย
ย
ซื้อ 9 แถม 8 โปรโคตรคุ้มค่ะ
ค่ะ
ชุดบำรุงครบเซ็ตค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
โอ้โหดังนั้นต้องรีบกันแล้วเวลาจ้ะน้องกิ๊ฟเวลาเรา
ค่ะ โอ้โหเวลาเหลือ 1 นาทีเท่านั้นแล้วค่ะ
โอ้โหเวลาเหลือแค่1นาทีสุดท้ายกับความพิเศษแบบนี้อย่าลืมค่ะโทรกันเข้ามาเลยนะคะช่องทางการติดต่อค่ะตามด้านล่างนี้เลยนะคะกับความพิเศษวันนี้ค่ะซื้อ9แถม8กันไปเล
ค่ะ นี่เลย โอ้โห
ย
ถูกชัวร์คุ้มมากค่ะ
ดังนั้นอย่าตัดสินใจช้าอย่าตัดสินใจนานค่ะ
ค่ะ รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ
และตอนนี้เวลาของเราค่ะน้องกิฟต์
ค่ะโอ้โหเหลือเพียงไม่ถึง1นาทีแล้วค่ะก็อยากให้รีบๆกันหน่อยนะคะรีบๆกันหน่อยก่อนที่จะหมดเวลานะ
โอ้โห อย่าตัดสินใจช้ากับความพิเศษแบบนี้นะคะเพราะว่าท่านจะได้ครบเซตไปแบบนี้เลยค่ะก็คือได้ทั้งเริ่มต้นของการบำรุงนะคะจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวบำรุงดินนะคะครบหมดเลยอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้โหครบหมดเลยได้ ทั้งฤดูเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าอันนี้นะคะผลิตภัณฑ์เพียวของเราค่ะเป็นของดีมีคุณภาพนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ
เย้โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะว่าเราจะมีโปรอะไรพิเศษพิเศษเนี่ยมาฝากอีกนะคะวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ